ถ้าจะหาที่สักแปลงหนึ่งมาทำสวนหรือทำเกษตร โดยคาดหวังรายรับจากที่แปลงนั้นด้วย ยิ่งความหลากหลายของการปลูกพืชบนที่แปลงนั้นมีมากเท่าไหร่ ก็จะมีโอกาสทำให้เราสร้างเม็ดเงินจากที่แปลงนั้นได้มากขึ้น แล้วอะไรเป็นตัวสร้างความหลากหลายของชนิดของพืชที่จะปลูกในที่ของเราล่ะ ผมบอกได้เลยว่ามันคือน้ำนั่นเองครับสำคัญมากๆ อย่างที่แปลงนี้ก่อนที่จะมาอยู่ในมือผมเดิมทีเป็นสวนยางพารานะครับ เก็บได้แค่ยางอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่มีแหล่งน้ำด้วยพอมันมาอยู่ในมือผมผมเริ่มจากการหาจุดรวมน้ำให้ได้ก่อนทำยังไงก็ได้ครับให้น้ำทุกทิศทางบนที่ของเราเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนี้ให้ได้ ถ้าจำเป็นต้องปรับก็ต้องปรับ พอผมได้จุดรวมน้ำที่ผมคิดว่าน้ำเพียงพอแล้วอะครับ ผมเปลี่ยนเลยครับจากสวนยางเป็นอย่างอื่นไปเลยครับ ถ้าถามว่าเปลี่ยนแล้วได้เงินมากกว่าเดิมไหมตอบได้เลยครับว่าได้มากกว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วระยะเวลาล่ะก็คือปีเดียวนี่แหละครับ ผมลองเทียบกันดูแล้วระหว่างการเก็บผลผลิตจากยางพาราตอนนั้นก็คือราคา ห้าสิบ บาทนะครับกับพืชหลากหลายชนิดที่ลงไปในแปลงทั้งระยะสั้นกลางยาว เพราะที่แปลงนี้มีแหล่งรวมน้ำแล้วนี่ ดังนั้นเราจึงสร้างรายได้จากพืชหลากหลายชนิดไม่ใช่เพียงแค่ยางพาราอย่างเดียว โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราวางระบบน้ำไปด้วยแล้วเนี่ยสบายเลยครับแทบทุกตารางนิ้วบนที่ดินของเราจะทำเงินให้เราได้เลยครับ ซึ่งตอนนี้ที่แปลงนี้น้ำเพียงพอแล้วครับ แล้วเราว่างกันทั้งสองคนเลย เราจึงหางานให้กับตัวเองกัน เรามีแต่บ่อสำหรับรวมน้ำไว้ใช้ แต่ตอนนี้เราอยากได้ลำธารที่ไหลผ่านในสวนของเรานี่แหละ ซึ่งมันไม่เคยมีมาก่อนหรอก เราก็ปล้ำขุดขุดขุดกันไปอย่างนี้แหละครับ ช่วยกันขุดครับเขากะว่าอยากจะได้ลำธารสวยๆ ในขณะที่เรากำลังขุดอยู่เนี่ยผมก็ไปนึกถึงคนที่เขาขุดคลองไส้ไก่กันในสวนนะครับ ซึ่งผมรู้เลยว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เวลานานมากเลยนะในการขุดแล้วก็ใช้กำลังเยอะด้วยในการขุด แล้วลองคิดตัวเลขเล่นๆดูครับ ถ้าเกิดผมสองคนเนี่ยกินวันละสี่ร้อย สองคนก็คือแปดร้อยบาท และผมเชื่อเลยว่าไอ้คลองไส้ไก่ที่ขุดเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสิบวันแน่นอน แสดงว่าผมสองคนถ้าเอากำลังและเวลาไปทำงานอย่างอื่น ผมจะได้เงินทั้งหมด แปดพัน บาทจริงไหมครับพอคิดได้แบบนี้ผมจึงไปจ้างแมคโครเล็กมาเลยดีกว่าครับหนึ่งชั่วโมงเสร็จเลยครับเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เอาเวลาและแรงที่เหลืออีกเก้าวันไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับ ถึงตอนนี้เราก็ได้คลองเล็กๆมาภายในหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ที่เหลือก็แค่แต่งๆนิดหน่อย
พอได้ดั่งใจเราก็เป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าทำพืชเชิงเดี่ยวไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำพืชหลายๆอย่างครับ ให้เตรียมแหล่งน้ำไว้ก่อนเลยครับ ผมบอกเลยนะครับว่าพืชทำเงินหลายๆตัววัดกันที่ปริมาณน้ำครับ ใครมีน้ำเยอะก็ทำให้คนนั้นรวยได้เลยครับ และการทำให้สวนสวยสดชื่นมีชีวิตชีวาก็ต้องใช้น้ำเหมือนกันครับ ดังนั้นใครที่ถามผมว่าทำสวนอะไรสำคัญที่สุดนะครับ ที่ดินนะครับสำคัญที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถามผมว่าทำสวนให้ดีอะไรสำคัญที่สุดก็น้ำนี่แหละครับ คนที่มีที่ดินว่างๆอยู่และไม่รู้ว่าจะเริ่มกับที่ดินยังไงครับ คิดก่อนเลยครับว่าจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มีแหล่งน้ำแปลงนี้ของผมผมวางแผนตั้งแต่แรก อันนี้คืออดีตตั้งแต่ได้พื้นที่มา ส่วนอันนี้คือปัจจุบัน